อะไรนะ
ยึดติดนะเนี่ย เราต้องปล่อยวางศาสนา
อ๋อภูมิเรายังไม่ควรที่จะปล่อยวางอ่าตัวเองจะจะต่อนี่ไหมอ่าถ้าต่อนี่เอาเลยห่างๆหน่อย อ่าถ้าตัวเองเขียนเยอะเดี๋ยวก็จะเป็นอันใหม่ถ้าไม่เยอะเนี่ยก็นี่เอาเลย อ่าเมื่อกี้ตัวเองบอกอ่าเขียนชื่อนามสกุลตัวเองเลย
ไม่เขียนได้ไหม ไม่เขียนได้ไหม
ฮะ
ไม่เขียนได้ไหม
โอ้ยเอาเถอะหน้าเราตั้งใจอ่าห่างๆหน่อยอันนี้ของเขาห่างจากเขาหน่อย
เขียนอะไรดีว่าโน
อืม อ๋อเนี่ยเราเพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นสายใยผูกพันซึ่งกันและกันอ่ะ
มาผูกอะไรเวรกรรม ปล่อยวาง
อ๋อณตอนนี้อ่าตัวเองคิดว่าณตอนนี้ภูมิของเราไม่ควรปล่อยวางอ่าตัวเองคิดว่าปล่อยวางไหมถ้าปล่อยวางไหน ตังขอได้ไหมเรา
ไม่เกี่ยวแสดงว่าไม่เข้าใจการปล่อยวาง
อ่าถ้าปล่อยวางของอโนหมายความว่ายังไง
อุปทาน
อุปทานแปลว่าอะไร
ขันธ์อุปทานขันธ์อะขันธ์ห้า
อ๋ออุปทานอุปทานขันธ์ห้าแปลว่าอะไร ในเมื่อตัวเองพูดถึงธรรมะมาแปลว่าอะไรขอช่วยอธิบายผมจะได้เข้าใจตรงกัน
อ้าว ขันธ์มีอะไรบ้างอะ
ก็อโนเขาบอกมาขันธ์ขันธ์มีอะไรบ้าง
ไม่ได้ท่องอะ
อ๋ออโนบอกว่าอุปทานขันธ์ใช่ไหมขันธ์ห้านี่ใช่ไหมคำว่าอุปทานแปลว่าการยึดติดนะยึดติดเนาะยึดติดในขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือร่างกายเราอะณตอนนี้เราใช้ร่างกายของเราเราคนต้องยึด ไม่ยึดเราปล่อยใครจะมาฆ่ามามาเนี่ยมันก็ไม่ได้คำว่าเนี่ยปล่อยวางคืออ่าถ้าตามที่มันมีเป็นขั้นเป็นขั้นอ่ะมีทั้งสิบสองขั้นการปล่อยวางนะอ่าอันเนี้ยเราอยู่ในภูมินี้เราใช้ว่าปล่อยวางเราปล่อยวางอะไรปล่อยวางความชั่วดีกว่า ความดีเราต้องยึดอ่ายึดพอถ้าเราจะเข้าสู่พระอรหันต์หรือนิพพานเราค่อยว่าเออนั่นแหละอ่าอ่าข้ามจากเรือเรือนี่ก็คือบุญกุศลหรือสิ่งที่ดีอะไรต่างๆหรือทั้งไม่ดีอะไรต่างๆเราถึงจะปล่อยนั่นแหละเข้าสู่นิพพานเป็นพระอรหันต์เข้าสู่แต่ณตอนนี้เราไม่ใช่พระอรหันต์เราต้องยึดยึดมั่น ยึดติดก็ได้แต่ยึดติดในความดีอะไรอย่างเงี้ยยึดมั่นในความดี โอเคไหมถ้าว่ายึดติดมันก็จะเป็นคำนี้ไปเรายึดมั่นในความดีเพราะอันนั้นเป็นภูมิที่สูงไป
ความดีก็ไม่ควรยึดมันทุกข์
อ๋อ อ่าความดีอ่าเรายึดและเราให้คนอื่นได้ อ่า
ไม่อะ
ถ้าถ้าบอกเราไม่ยึดเลยเนี่ยเราเราจับต้องไม่ได้นะอ่าอโนลองเราลองบอกผมดิ
ติดดีก็ไม่ก็ทุกข์ติดชั่วก็ทุกข์เหมือนกันอะ
อ่า ยึดดีก็ชั่วเออขอโทษยึดดีก็ทุกข์ใช่ไหม
สุดท้ายก็กลายเป็นไม่ดี
อ่ายึดดีก็ทุกข์ใช่ไหมยึดไม่ดีก็ทุกข์ใช่ไหม อ่าอ่าถ้า อ่าจะบอกอโนว่า ถ้าอโนบอกว่าเรา